คุณเคยเป็นไหม เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วคุณกลับรู้สึกแย่ เป็นเรื่องธรรมชาติของสมองที่ถูกออกแบบมา เพื่อตรวจจับความต่างและประเมินตำแหน่งของเราในระบบสังคม ความรู้สึกแย่เกิดจากการเปรียบเทียบเชิงสังคม ซึ่งเป็นนกลไกที่มนุษย์ใช้วัดตัวเองกับคนรอบข้างเพื่อประเมิน ความปลอดภัย โอกาส และสถานะ เมื่อเราเจอคนที่ดูประสบความสำเร็จ สมองจะอ่านได้สองแบบ แบบแรกคือ สัญญาณเชิงข้อมูลที่ช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งที่ได้ผล แบบที่สองคือ สัญญาณเชิงอารมณ์ที่บอกว่าเราตกหล่นหรือด้อยกว่าในบางมิติ ถ้าเราให้ความสำคัญกับสัญญาณเชิงอารมณ์มากกว่าเชิงข้อมูล ก็จะเกิดความอิจฉา ความละอาย หรือความสิ้นหวังตามมา ความสำเร็จไม่ได้มีแบบเดียว ความสำเร็จของแต่ละคนต่างกันที่มาตรฐาน เวลา เป้าประสงค์ และค่าของการให้ความหมาย สำหรับบางคน ความสำเร็จคือ การมีตำแหน่งสูงหรือเงินมาก สำหรับคนอื่นความสำเร็จคือความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง หรือความสงบในใจ ดังนั้น การจับเอาตัวชี้วัดของคนอื่นมาวัดตัวเองเท่ากับ เป็นการใช้มาตรที่ไม่ตรงกับรูปทรงของตัวเอง เมื่อเราเปรียบเทียบผลงานของเรากับคนอื่น โดยไม่ตั้งคำถามถึงนิยามความสำเร็จที่ต่างกัน จึงเกิดช่องว่างความรู้สึกว่าเราไม่พอ พอตามมาตรที่คนภายนอกตั้งไว้ เหตุทางใจที่ทำให้รู้สึกแย่มีหลายชั้น บางครั้งเกิดจากความโดดเดี่ยว เพราะการเห็นความสำเร็จของคนอื่นทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินลำพังในเส้นทางที่ยากกว่า บางครั้งเป็นความผิดหวังที่สะสมมาเป็นเวลานาน เมื่อความพยายาม ไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง การเห็นคนอื่นสำเร็จ จึงเหมือนทำให้แผลเดิมแตกขึ้นอีก บางครั้ง เป็นความหวังเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในใจ เรารู้ลึกๆว่า อยากมีชีวิตแบบนั้น เมื่อตารางเวลา ทรัพยากร หรือโชค ไม่เอื้ออำนวย ความหวังเล็กๆ ก็กลายเป็นเข็มหมุดที่เจ็บปวดเมื่อถูกแทงด้วยภาพของคนอื่น การจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ต้องเริ่มที่การเปลี่ยนกรอบมองโลก และทำงานกับความรู้สึก ไม่ใช่พยายามกดมันลง หรือหลอกตัวเองว่าไม่รู้สึก ขั้นแรกสังเกต และตั้งชื่อความรู้สึก เช่นฉันรู้สึกอิจฉา ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว การตั้งชื่อจะทำให้สมองลดความหลอน และเริ่มมีพื้นที่ให้เหตุผล ขั้นต่อมาพิจารณาข้อมูลเชิงบริบท ถามตัวเองว่า ความสำเร็จที่เห็นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เวลาประสบการณ์การสนับสนุนโชค หรือการลงทุนที่ยาวนาน การแยกส่วนประกอบช่วยให้เรามองเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดในสุญญากาศ จากนั้น เชื่อมกลับมา ที่ค่านิยมของตัวเอง ถามว่า ความสำเร็จแบบไหนที่ฉันให้ความหมายจริง ๆ ถ้าคำตอบต่างจากที่เห็นบนหน้าจอ ให้ใช้คำตอบนั้นเป็นเข็มทิศ เครื่องมือที่ใช้ได้จริงเริ่มจากการจัดฟีดสื่อสังคม และเวลาที่ใช้หน้าจอ จำกัดการเปิดรับการกระตุ้นเชิงเปรียบเทียบ เพื่อให้สมองมีโอกาสฟื้นฟู การเขียนบันทึกความก้าวหน้าเป็นอีกเครื่องมือที่มีพลัง เพราะเมื่อเราอ่านย้อนหลังจะเห็นว่า ตัวเองก้าวมามากกว่าที่คิด การจดสามเรื่องเล็กๆ ที่เป็นจริงในแต่ละวัน จะช่วยปรับสมดุลระบบประเมินค่าความสุขภายใน การตั้งเป้าปฏิบัติแบบสมเหตุสมผล และย่อยเป็นขั้นตอนย่อยๆ จะทำให้เรามีสนามทดลองเล็กๆ ที่เห็นผลได้จริง และลดความรู้สึกไร้ค่า การพูดคุยกับคนที่เข้าใจ หรือโค้ชเป็นตัวช่วยในการมองมุมมองภายนอก ตัวอย่างการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลัง ในภาพยนตร์ที่มีตัวละครต่อสู้กับความล้มเหลว การมองเห็นฉากที่ตัวละครยอมรับบาดแผลของตนเองและเลือกทำสิ่งเล็กๆต่อเนื่อง กลับเป็นจุดเปลี่ยนที่สอนว่า ความสำเร็จ คือผลรวมของความพยายามไม่ใช่ แค่ฉากสุดท้าย ฉากที่ตัวเอกไม่ชนะการแข่งขันที่สำคัญ แต่กลับค้นพบ ความหมายในเพื่อนร่วมทางหรือในงานที่ทำประจำ ช่วยให้เห็นการนิยามใหม่ของความสำเร็จ การเชื่อมโยงนี้ สอนว่า เมื่อเรายกมาตรฐานชีวิตออกจากฉากสุดท้าย และวางไว้ที่ กระบวนการ ความรู้สึกแย่จะลดลง เพราะเราให้ความหมายกับการเดิน ไม่ใช่แค่ชนะ อีกฉากหนึ่ง ที่เป็นบทเรียน คือช่วงเวลาที่ตัวละครได้รับการยอมรับจากตัวเองมากกว่าการยอมรับจากผู้อื่น การยอมรับนี้เป็นการปลดปล่อยจากการเปรียบเทียบ และเป็นการคืนสิทธิ์ในการกำหนดมาตรวัดชีวิตให้กับตนเอง ฉากนี้ทำให้เห็นเหตุและผลชัดเจน ว่าเมื่อตัวละครหยุดขออนุญาตจากสังคม เพื่อมีความสุข เขากลับเริ่มสร้างชีวิตที่ยั่งยืน และมีพลวัตทางอารมณ์มากขึ้น วิธีปฏิบัติเมื่อความรู้สึกแย่มาทักทาย ใช้ขั้นตอนสั้นๆที่ทำได้ทันที หายใจลึกสองสามครั้ง ตั้งชื่อความรู้สึก มองหาหลักฐานที่ขัดกับความคิดเชิงลบ เช่น ครั้งที่ฉันทำได้ดี หรือคนที่สนับสนุนฉัน แล้วทำหนึ่งสิ่งเล็กๆ ที่เชื่อมกับเป้าหมายของตัวเอง เช่นอ่านบทความสั้น เรียนคลิปหนึ่งตอน หรือเดินออกไปข้างนอก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ช่วยเปลี่ยนสถานะอารมณ์และคืนอำนาจให้ตัวเอง สุดท้ายจำไว้ว่า ความรู้สึกแย่เมื่อเห็นคนอื่นสำเร็จเป็นสัญญาณไม่ใช่คำสั่ง มันเตือนว่ามีความต้องการหรือความบาดเจ็บที่ยังไม่ได้รับการดูแล ถ้าเราตอบสนองด้วยความอยากเข้าใจตัวเอง และลงมือทำอย่างมีระบบ เราจะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นพลังได้ การเดินทางยาวของชีวิตไม่ได้วัดด้วยฉากเดียว แต่ด้วยการเลือกที่ตื่นขึ้นมาทำซ้ำในวันที่เรียบง่าย และในวันที่เงียบสงัดเหล่านั้น ความสำเร็จของเราเองจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นในรูปแบบที่เป็นของเราเอง หากคุณชอบ เนื้อหา สาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ปลุกตัวตนที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ